Healthy Times ช่วงเวลาดีๆของสุขภาพ สวัสดีค่ะ พบกันในช่วงของ Healthy Times ช่วงเวลาดีๆของสุขภาพกับอู๊ดวินีนาถสุรกำแหงนะคะ คุณผู้ฟังคะ เวลาที่ทานอาหารในมื้อสุดท้ายของวัน หากว่าทานไม่หมดทำยังไงคะ ส่วนใหญ่อาจจะมีการเก็บเอาไว้ เพื่อที่จะทานต่อในมื้อต่อไป หรือบางคนอาจจะเลือกที่จะทิ้งไปเลยนะคะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคน ทีนี้จะบอกว่ามี 5 อาหารที่เราไม่ควรจะแช่ข้ามคืน เพราะว่ามันเสี่ยงสารพิษตกค้าง แม้ว่าจะเอามาอุ่นก็ไม่รอดนะคะ ส่งผลเสียต่อสุขภาพถึงขั้นติดเชื้อรุนแรงได้ หลายคนอาจจะคิดว่าการแช่อาหารในตู้เย็นเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่ง แต่รู้หรือเปล่าคะว่า อาหารบางชนิดนั้นหากทิ้งไว้ข้ามคืน ก็จะก่อให้เกิดสารพิษได้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเอามาอุ่นกี่ครั้ง อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพถึงขั้นร้ายแรงได้เลยนะคะ มาดู 5 อาหารที่ควรเลี่ยงทิ้งไว้ข้ามคืน อย่างแรก เต้าหู้หรือผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองค่ะ อาหารเหล่านี้อุดมไปด้วยโปรตีนและน้ำ ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้ง่าย หลายคนคิดว่าเต้าหู้จะเสียก็ต่อเมื่อเปรี้ยวใช่ไหมคะ แต่ในความเป็นจริง ปริมาณแบคทีเรียอาจเกินปริมาณที่แนะนำก่อนที่รสชาติจะเปลี่ยนไปค่ะ แม้จะอุ่นซ้ำ เต้าหู้ก็ยังมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดอาหารเป็นพิษเฉียบพลัน ที่น่ากังวลยิ่งกว่าก็คือการบริโภคสารเหล่านี้ในระยะยาว มีความเชื่อมโยงกับความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งนะคะ ฉะนั้นเต้าหู้หรือผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองไม่ควรที่จะค้างคืนนะคะ ต่อไปค่ะ ไข่ลวก ไข่ลวกเป็นอาหารที่คุณควรจะทานทันที ไม่ควรทิ้งไว้ข้ามคืน เพราะว่าไข่แดงของไข่ลวกอาจเป็นแหล่งเพาะพันธุ์แบคทีเรียได้ง่ายระหว่างเก็บรักษานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากทิ้งไว้ข้ามคืนค่ะ หากรับประทานอาจทำให้เกิดการติดเชื้อ ระบบย่อยอาหารมักจะตอบสนองอย่างรุนแรง อย่างน้อยก็ทำให้เกิดอาการท้องเสีย ในกรณีที่ร้ายแรงที่สุด อาจก่อให้เกิดพิษเฉียบพลันได้นะคะ ไข่ลวกทำแล้วทานเลยนะคะ ไม่ควรที่จะค้างคืนค่ะ ต่อไปคือเห็ดค่ะ เห็ดอย่างเห็ดชิตาเกะ เห็ดหอม เห็ดเข็มทอง และเห็ดนางรม มีกรดอะมิโนอิสระและน้ำจำนวนมาก หลังการปรุงหากแช่ทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะ แล้วกลับนำมาอุ่นซ้ำเนี่ย มักจะทำให้ปริมาณไนไตรเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า ซึ่งก็จะส่งผลต่อหลอดเลือดและระบบย่อยอาหารของร่างกายได้ค่ะ อาหารต่อไปที่ไม่ควรจะค้างคืนนะคะ นั่นก็คือสลัดค่ะ ปัญหาคืออาหารประเภทนี้มักไม่ค่อยปรุงด้วยอุณหภูมิสูง และน้ำสลัดก็ไม่สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ โดยผักใบเขียวอาจมีสารกำจัดศัตรูพืชตกค้าง หรือตะกอนจากการล้างนะคะ หลังจากเก็บไว้ข้างคืน แบคทีเรียยังคงเจริญเติบโตได้ในอุณหภูมิต่ำ ความเสี่ยงที่พบบ่อยที่สุดในสลัดที่เก็บไว้ข้ามคืนก็คือ จุลินทรีย์ส่วนเกิน และระดับไนไตรท์ที่เพิ่มขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อระบบย่อยอาหารโดยตรงค่ะ โดยมันจะไม่ปรากฏให้เห็นได้ชัดในทันที แต่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคุณ หากคุณทานสลัดที่แช่ข้ามคืนเป็นประจำนะคะ สาย healthy นะคะ สลัดทำแล้วทานให้หมดในมื้อนั้นกันเลยนะคะ อย่าข้ามคืนจะดีที่สุดค่ะ สุดท้ายอาหารที่ไม่ควรแช่ข้ามคืนก็คือ อาหารทะเล อาหารทะเลมีความเสี่ยงสูงต่อการปนเปื้อนระหว่างการขนส่งและการจัดเก็บนะคะ ดังนั้นการปล่อยทิ้งไว้ในตู้เย็นข้ามคืน จะยิ่งทำให้ความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นค่ะ ที่สำคัญกว่านั้น อาหารทะเลที่อุ่นซ้ำข้ามคืน มักจะมีรสชาติแย่ลงนะคะ สูญเสียสารอาหาร และอาจทำให้เกิดอาการอาหารไม่ย่อย การรับประทานอาหารทะเลข้ามคืนหลายครั้งเป็นเวลานาน ก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพมากมายตามมาอีกด้วยค่ะ และนี่คือ 5 อาหารที่ไม่ควรแช่ข้ามคืนค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเรานะคะ และพบกับ Healthy Times ช่วงเวลาดีๆของสุขภาพได้ใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ Healthy Times ช่วงเวลาดีๆของสุขภาพ